สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ดราม่าสยองขวัญสุดโหดครับ ที่ต้องกาตัวหนาๆเลยว่าโคตรจะแรง กับเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งครับที่ใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นดาวประดับวงการนักแสดง ซึ่งเธอพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อที่จะไขว่คว้าเอาโอกาสครั้งสำคัญในชีวิต แต่แล้วสิ่งที่เธอต้องพบเจอนั้นกลับเป็นเรื่องราวที่สุดจะแปลกประหลาด ที่ชวนให้พรั่นพรึงและน่าหวาดกลัว ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Starry Eye ครับ ภาพยนตร์เรื่อง Starry Eye นะครับที่ถ่ายทอดเรื่องราวของสาวน้อยน่ารัก ผู้มีความฝันว่าอยากจะเป็นดาวอย่างซาร่า เธอทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารดาวยั่วครับ ร้านที่ใช้การแต่งตัววับวับแวมแวมของหญิงสาว เพื่อล่อเหล่าบรรดาหนุ่มหื่นให้เข้ามารับประทานอาหารภายในนั้น แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดที่เธอต้องการครับ ซาร่ามีความฝันที่อยากจะเป็นดาราดังและเข้าวงการ ทั้งเธอและเพื่อนๆในกลุ่มก็ต่างพยายามกันอย่างสุดความสามารถครับในการเข้าไปแคสติ้งบทละครต่างๆ แต่ทว่าทุกคนก็ต่างล้มเหลวและผิดหวัง ในขณะที่ซาร่ากำลังจะถอดใจอยู่นั่นเอง เธอได้บังเอิญเหลือบไปเห็นประกาศหาดาราหน้าใหม่ เพื่อรับบทเป็นนางเอกทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Silver Scream นี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายของเธอแล้วที่จะได้ลองดูอีกสักครั้ง ว่าแล้วซาร่าก็กดยื่นใบสมัครเข้าไป โดยที่หารู้ไม่ว่า เหตุการณ์นี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล ไม่นานซาร่าก็ได้รับข้อความตอบกลับเพื่อเข้ารับการทดสอบบท การทดสอบครั้งนี้ดูแปลกๆกว่าทุกครั้งที่เธอเคยผ่านมา หลายต่อหลายคนต่างผิดหวังและโศกเศร้าเพราะว่าไม่ได้ถูกรับเลือก เพื่อนๆของเธอก็ไม่มีใครได้รับเลือกเลยแม้แต่คนเดียว ไม่เว้นแม้แต่ซาร่าเองที่เกือบจะเอาตัวเองไม่รอด เนื่องจากสอบบทสนทนาไม่ผ่าน แต่ด้วยความบังเอิญทำให้เธอถูกรับเลือก เพราะว่าซีนอารมณ์ในห้องน้ำที่ซาร่าพยายามทำร้ายตัวเอง โดยที่คนแคสติ้งนักแสดงได้อยู่ในห้องน้ำนั้นพอดี จึงทำให้ซาร่าถูกเรียกตัวกลับมาพบ เพื่อให้แสดงเฉพาะซีนอารมณ์ล้วนๆ ซึ่งซาร่าได้พยายามกระชากผมของตัวเองจนร่วงหลุดออกมาเป็นกำมือ อีกทั้งร่างกายของเธอยังเกิดอาการชักกระตุกและเกร็งตัว ราวกับว่าบทนี้มันสำคัญต่อชีวิตของเธอมากจริงๆ จนเธอเกิดความเครียดภายในจิตใจของตัวเอง และปลดปล่อยมันออกมาด้วยการแสดงออกทางอารมณ์ที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แน่นอนว่าซาร่าเข้าตาพวกเขาไปแบบเต็มๆ ต่อมาซาร่าถูกเรียกตัวไปพบกับทีมงานผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งพวกเขาบอกให้ซาร่าแก้ผ้าออกให้หมด เพราะการเป็นนักแสดงที่ดีนั้นจะต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจของตัวเองก่อน ถ้าเธอสามารถก้าวผ่านความอับอายของตัวเองได้ เธอก็จะไม่มีอะไรที่ต้องกลัวในการแสดงอีกแล้ว ซาร่าจึงถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกทั้งหมดและปล่อยตัวปล่อยใจไปกับอารมณ์ เธอทำสำเร็จและถูกรับเลือกให้เป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่อง Silver Scream ซาร่าได้ลาออกจากงานประจำที่เธอทำอยู่ และแวะเวียนไปบอกข่าวกับเพื่อนๆนักแสดงตัวประกอบของเธอ ว่าเธอนั้นได้รับเลือกเป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว Silver Scream จะทำให้เธอได้ก้าวไปในจุดที่สูงที่สุดของการเป็นนักแสดง ซึ่งเพื่อนๆของซาร่าก็ต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเธอด้วย ต่อมาซาร่าถูกเรียกตัวไปพบกับผู้สนับสนุนของหนังเรื่องนี้ นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว หากเขายอมตัดสินใจที่จะอนุมัติออกทุนให้ ความฝันทั้งชีวิตของเธอก็จะเป็นจริง แต่ทว่าผู้สนับสนุนคนนี้กลับยื่นข้อเสนอให้ซาร่าร่วมหลับนอนกับเขาเพื่อแลกกับการดันเธอเข้าสู่วงการ คุณรู้ไหมซาร่า บทนางเอกของภาพยนตร์เรื่อง Silver Scream นั้น มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนสำหรับดารา no name คนหนึ่ง ภาพของคุณจะถูกนำไปติดใส่แผ่นโปสเตอร์ทุกๆใบ และถูกนำไปติดอยู่ในทุกโรงภาพยนตร์ ชื่อของคุณจะถูกขึ้นหลาอยู่บนบอร์ดที่ติดอยู่ข้างกำแพง นี่คือจุดสูงสุดในความฝันของนักแสดงทุกคน ขอเพียงคุณร่วมหลับนอนกับผมเท่านั้น ซาร่าที่ตกใจมากจึงได้รีบหนีออกมาจากที่นั่นทันที ด้วยความที่ว่าเธอยังคงเป็นสาวบริสุทธิ์และไม่ต้องการเข้าวงการบันเทิงด้วยความฉาวโฉ่สุดท้ายความฝันของเธอต้องสลาย อนาคตของเธอพังทลาย ซาร่าไม่สามารถทำมันได้สำเร็จ เธอทรมานใจมากและต้องการคำปรึกษาจากเพื่อนๆของเธอ ซึ่งทุกคนก็ต่างเห็นพ้องต้องกันว่ามันคุ้มค่าที่จะยอมเสียความสาวเพื่อแลกกับการได้เป็นดาราดังในวงการบันเทิง ดูพวกเราสิซาร่า ไม่มีใครได้รับโอกาสที่ดีแบบเธอ ฉันต้องนอนอยู่ในรถแวน พวกเธอเองก็ยังต้องแชร์ค่าห้องกันอยู่ ซึ่งถ้าการทำแบบนั้นมันจะทำให้ชีวิตของเธอหลุดพ้นจากสลัมแบบนี้ ก็จงทำมันซะ ว่าแล้วซาร่าจึงได้ตัดสินใจกลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งตามคำแนะนำของเพื่อนของเธอ เพื่อยอมพลีกายให้กับผู้ชายที่เธอหวังว่าจะให้เขาช่วยดันเธอให้เป็นดาราดัง ทั้งคู่ได้ร่วมหลับนอนกันต่อหน้าต่อตาคนใส่หน้ากากจำนวนหนึ่งที่อยู่ภายในห้อง เรื่องราวดูเหมือนว่าจะจบลงตรงนี้ หากแต่ทว่าเมื่อซาร่าตื่นขึ้น เธอกลับรู้สึกปวดท้องและเวียนหัวอย่างรุนแรง จากนั้นก็เริ่มอาเจียนออกมาเป็นลิ่มเลือด ร่างกายของซาร่าเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่าออกมา เธอเริ่มแสดงออกถึงความผิดปกติแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ผมเธอร่วง เล็บเธอหลุด และอ้วกออกมาเป็นหนอนนับพัน คล้ายๆกับซาร่ากำลังจะเน่าข้างใน นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกับเธอ ซาร่าพยายามติดต่อไปยังผู้จัดการและก็ผู้สนับสนุนของภาพยนตร์ แต่ทุกคนกลับหนีหายเข้ากีบเมฆ ทิ้งไว้เพียงข้อความที่บอกให้ซาร่าฆ่าใครสักคนเพื่อการเกิดใหม่ ก็อย่างที่บอกซาร่า การจะประสบความสำเร็จนั้นมันจะต้องมีการเสียสละกันบ้าง เธอถูกทิ้งให้ทรมานและอยู่อย่างโดดเดี่ยว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอฝัน มันกลายเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งเพ ซาร่ากำลังสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอกันแน่ เธอกำลังจะตาย หรือเธอต้องฆ่าใครสักคนเพื่อที่จะได้หายจากสิ่งที่เป็นอยู่ เมื่อนึกได้ดังนั้นซาร่าจึงมุ่งหน้าไปยังบ้านที่พวกเพื่อนๆของเธอรวมตัวกันอยู่ ซึ่งซาร่าได้รู้ความจริงทุกอย่างผ่านจากปากเพื่อนสนิทของเธอเองว่า พวกเขานั้นรู้เรื่องทั้งหมดแล้วที่เธอต้องนอนกับผู้สนับสนุนเพื่อแลกกับงาน รู้กระทั่งว่าเธอพยายามขนาดไหนที่จะได้รับบทเป็นนางเอกในภาพยนตร์เรื่องนี้ ทุกๆคนนั้นไม่มีใครรู้สึกดีที่เธอได้เป็นนางเอกซาร่า เพราะว่าพวกเขานั้นอิจฉาที่เธอกำลังจะได้ขึ้นไปอยู่ในจุดที่เหนือกว่าตัวเอง การที่เธอได้งานก็หมายความว่าเพื่อนๆของเธอจะต้องถูกเขี่ยตกกระป๋องไป โลกความจริงมันโหดร้ายแบบนี้แหละซาร่ารู้เอาไว้ด้วย ด้วยความโมโหบวกกับความเสียใจที่รู้สึกเหมือนว่าเพื่อนตัวเองนั้นทรยศหักหลัง และผลักดันให้ซาร่าต้องเจอเรื่องบ้าๆพวกนี้ จึงทำให้เธอคลุ้มคลั่งและตัดสินใจฆ่าเพื่อนๆของตัวเองทุกคน ซึ่งหลังจากนั้นกลุ่มคนใส่หน้ากากก็ได้ปรากฏตัวออกมา และได้หอบหิ้วร่างของซาร่าไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีคนจำนวนมากกำลังรอคอยเธออยู่ โดยที่คนพวกนั้นเป็นทีมงานผู้กำกับและนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Silver Scream ทั้งหมด พวกเขาได้กำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง และตะโกนเรียกชื่อของสิ่งที่พวกเขากำลังศรัทธาอยู่ นามนั้นคืออันเตรีย ซาร่าได้ถือกำเนิดใหม่ในนามนี้ และเธอคือร่างสิงสถิตของนางปีศาจผู้ชั่วร้ายจากขุมนรก ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ อือหือ ตัวหนังลากเอาไปไกลมากครับ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นภาพยนตร์สยองขวัญดราม่าทั่วๆไป ที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงนักแสดง แต่ที่ไหนได้กลับกลายเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการบูชายัญซาตานไปซะอย่างนั้น แท้จริงแล้วครับตัวคนทำหนัง Silver Scream กำลังมองหานะครับ ไม่ใช่พวกนางเอกในภาพยนตร์สยองขวัญครับ แต่พวกเขากำลังมองหาร่างต้นที่จะให้กำเนิดจอมปีศาจตั้งหาก ซึ่งซาร่าเองก็เหมาะมาก เพราะว่าเธอนั้นยังคงบริสุทธิ์อยู่ อีกทั้งชีวิตของเธอยังถูกโกงและถูกหลอกลวงมาสารพัด ทั้งถูกสวมเขา ถูกเพื่อนรักหักหลัง เรียกได้ว่าเธอคือศูนย์รวมของความเศร้าและก็ความเจ็บปวดที่แท้จริง และเมื่อซาร่าได้ร่วมรักกับหัวหน้าลัทธินี้แล้ว ซาร่าก็เปรียบเสมือนร่างที่จะให้กำเนิดปีศาจที่มีชื่อว่าอันเตียครับ ซึ่งการที่จะให้กำเนิดมันนั้น ซาร่าจะต้องฆ่าคนเพื่อบูชายัญเสียก่อน ซึ่งเธอนั้นก็ได้เลือกเพื่อนๆของตัวเองให้กลายเป็นเหยื่อ พอดูมาจนถึงตรงนี้แล้ว นี่แทบจะไม่ต่างอะไรไปจากหนังล้างแค้นดีๆเรื่องหนึ่งเลยครับ เพื่อนของนางนั้นทำแสบเอาไว้เยอะมาก ทั้งแอบนอนกับผู้กำกับเพื่อที่จะได้งาน ทั้งๆที่ซาร่าก็แสดงดีกว่าตัวเอง แถมยังยุยงให้เธอไปหลับนอนกับคนอื่น ส่วนตัวเองก็เอาเรื่องนั้นไปนินทากันอย่างสนุกปาก เพราะว่าหากซาร่าดังขึ้นมาเมื่อไหร่ เธอก็จะได้มีข่าวฉาวประดับวงการทันที หน้าตาแต่ละคนที่ดูยิ้มแย้ม แต่ภายในนั้นซ่อนใบมีดโกนเอาไว้ชัดๆเลยครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับกำลังใจดีๆที่มีให้กันครับ ทุกครั้งที่ผมกดหัวใจให้พวกคุณ นั่นก็หมายความว่าผมได้อ่านทุกๆข้อความแล้ว ไม่ว่ามันจะเป็นคำติหรือคำชม ผมก็อยากให้พวกคุณรู้ไว้ว่า ผมนั้นพร้อมที่จะรับฟังแล้วก็อยากจะพัฒนาช่องเนี้ยให้ดีต่อไปเรื่อยๆนะครับ หรือใครที่อยากจะคุยกับแอดมินอ้วนน้อย ก็สามารถเข้าไปกดติดตามผมได้ที่เพจอ้วนน้อยซอยหนึ่งนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Starry Eye หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย